ตำรวจวังสมบูรณ์ร่วมกับเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ทหารและฝ่ายปกครองร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาลักลอบตัดไม้พยุงพร้อมของกลางไม้พยุงจำนวนสามท่อน ชุดปราบไพรีสองทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาคดีมีสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมไว้เพื่อจำหน่ายพร้อมของกลางชุดกีฬาหกร้อยชุดและได้ตรวจยึดรถยนต์กระบะหนึ่งคัน ตำรวจคลองน้ำใสร่วมกับเจ้าที่ทหารจับกุมแก๊งลักรถจักรยานยนต์ขณะกำลังลักลอบนำรถที่ขโมยมาไปขายให้กับลูกค้าที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้ตัวผู้ต้องหาเจ็ดคนพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์หกคันรถเก๋งสามคันและรถกระบะอีกหนึ่งคัน ชุดปราบไพรีสี่รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุหมีหลุดจากกรงที่บริเวณวัดถ้ำไทรทองพบตัวแล้วแต่ยังไม่สามารถเข้าใกล้ได้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวใช้ความระมัดระวังอย่าไปไหนเพียงลำพัง ติดตามรายละเอียดได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท Srakaew ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage ตำรวจสระแก้วหรือช่องทางอื่นๆด้านล่าง